เข้มว่าถ้าเกิดมันมันเกิดขึ้นในไม่อยากให้มันเป็นมุมมองว่าใครอยากมีหรือใครไม่อยากมีหลายๆคนอยากมีลูกแต่ไม่สามารถมีได้ก็มีกันเยอะ
อืม
ต้องเสียเงินในการฝากไข่ฝากอะไรก็มีกันเยอะ
ครับ
หลายๆคนที่อยู่ในช่วงวัยที่ไม่อยากมีก็มีกันเยอะเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเกิดว่าได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้คุณจะได้มุมมองใหม่ๆมุมมองใหม่ๆในยุคสมัยที่
ครับ
มันไม่ได้ดูแย่
ครับ
แล้วก็มันไม่ได้ดูเสี่ยงที่เราจะจะต้องมีอะไรในอนาคตอะไรเงี้ย
ครับ
ครับผมมุมมองความรักหลายๆเจนดีกว่า
หลายๆเจนครับหลายๆเจน
มีครบจบที่นี่เราไม่พูดถึง ผู้ชายคนนี้ไม่ได้
ครับ
เสียงปรบมือให้พ่อผมว่าคุณสำรวยรักชาติ
ผู้กำกับมือทองของเราครับ
ผู้กำกับมือทอง
อืม
ในฐานะผู้กำกับพี่รวยจ๋าอุปสรรคในการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้คืออะไรฮะ
อุปสรรคถ่ายทำของเรื่องนี้เหรอ ก็มันมีนะอุปสรรคแต่ เราเตรียมพร้อมไว้หมดอุปสรรคมันอยู่ที่ตัวพี่อยู่คนเดียวพี่ต้องทำอะไรให้มันเรียบร้อยคือเราจะไม่บอกว่าอุปสรรคมีอะไรครับคือเราต้องนำเสนอมันจบอยู่ที่เราคือ
ครับ
เอ่อเราถ่ายไปแล้วเราก็ไม่มีอุปสรรคครับเพราะว่าเราเตรียมความพร้อมไว้เรียบร้อยครับ
อ่า
และต้องบอกด้วยว่าเรื่องนี้พี่รวยเนี่ยเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่กำกับ ปกติเนี่ยพี่สำรวยของเราจะกำกับอ่ะละคร
ใช่จ้ะ
อ่าเป็นละครทีวีนะครับพี่รู้สึกไงครับกดดันไหมพี่
เอ่อกดดันไหมก็ ทีแรกก็กดดันเหมือนกันแต่ ด้วยประสบการณ์เรามีเยอะ ก็เราก็เตรียมความพร้อมให้หมดเราได้พระเอกมานางเอกมาเราคลิกกันหมด มันก็ ราบรื่นครับผม
อ๋อ
ต้องติดตามชมนะ
ต้องติดตามชม
อีกหนึ่งคำถามของผมเจ๊ใหญ่ฮะ เตรียมตัวกับการ เจอนักแสดงออกกองในกองคนในกองเป็นยังไงบ้างพี่ อ่า
เตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ ก็คือเตรียมใจหัวใจที่ว่างเปล่านะคะ เพื่อไปรับรู้สิ่งใหม่ๆนะคะนะคะเพราะทุกอย่างนั้นคือคือเราต้อง
ครับผม
เปิดใจตัวเองนะคะทำตัวคือไม่ให้ไม่ไม่เป็นน้ำที่ที่เต็มแก้วนะคะพร้อมที่จะเรียนรู้ในทุกๆวันที่เรามีคิว
ครับผม ครับผม อ่า
นะคะนะแล้วก็มองทุกอย่างคือเรื่องบวก
ครับ
นะคะ ทุกอย่างคือการทำงานทุกอย่างมันคือเรื่องที่ perfect สำหรับเรานะคะแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันแค่นั้นเองค่ะ
ครับผม ครับผม
ง่ายๆ สบายๆ
ต้องบอกว่าเจ๊ใหญ่นี้เป็นผู้อำนวยการสร้างที่ทำตัวเหมือนคนในกอง แปดโมงแกถึงแล้วแกกลับพร้อมทุกคนเสียงปรบมือให้เจ๊ใหญ่นิดนึงครับผม
นี่นะฮะผู้อำนวยการสร้าง
ต้องอย่างนี้
ผมบอกเลยผมเป็นศิลปินเป็นนักแสดงในกองนี้
ครับ
ถ้าเจ๊ใหญ่มาเจ๊ใหญ่จะอยู่ตลอด
ครับ
ถ้ามีเจ๊ใหญ่ไม่เคยอด
นี่
คือจะมีโอ้โหฟู้ดทัคเนี่ยมาจอดรอเลย
ครับผม
อร่อยตลอดแล้วก็แบบเขาเรียกว่าเลี้ยงดูปูเสือให้กับนักแสดงอย่างดี
ยาวกันไป ผมเพิ่งเคยเห็นคนแรกๆเลยนะปกติผู้อำนวยการสร้างก็จะอ่ะมาบ้างไม่มาบ้าง
อ่า ใช่
แกมาทุกคิวยันตัดต่อแกก็มา
ใช่
อันนี้ยอมรับยอมรับนับถือในหัวใจและนี่คือนักแสดงครับผมจากวายวีระเพราะรักต้องมีวายวีระจ้า ผมให้
โอ้โห
ผมให้พี่เข้มฝากหนังดีกว่า
จ้าพี่เข้มจ๋าพี่เข้มหัสวีร์
คำถามสุดท้ายแล้วฝากหนังเรื่องนี้หน่อยฮะ
ฝากหนังกับแฟนๆ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนที่ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ให้กับทั่วประเทศได้รู้ว่าหนังเรื่องนี้จะมีอ่าอ่าอะไรอ๋อโอเค
วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับเราจะเข้าโรงภาพยนตร์ทุกทุกภาคเลยนะครับผมทุกโรงภาพยนตร์ก็อยากจะให้ทุกคนได้มาลองเปิดใจในเรื่องของเอ่อภาพยนตร์เกี่ยวกับความรักความโรแมนติกนะครับผมอยากจะให้ทุกคนได้มาร่วม
ครับผม ครับผม
เป็นส่วนหนึ่งในการชมภาพยนตร์แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้มาเขาเรียกว่าอะไรสสสนับสนุนภาพยนตร์ไทยด้วยกันนะครับผมวันที่
ครับผม
ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับผมมาเจอกันได้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
อ่า
อ่า
เดี๋ยวให้น้องหลินครับฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เอาเลย เอาเลย
ก็ฝากด้วยนะคะ ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของหลินเลยนะคะ แล้วก็เรื่องแรกของพี่รวยด้วยก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ ที่ให้โอกาสในการแสดงเรื่องนี้ขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านเลยนะคะ ที่มาในวันนี้เนาะก็เดี๋ยวน่าจะได้ดูพร้อมๆกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
เย้
แล้วก็ต่อไปครับผมเรามา group shot กันดีกว่าครับผมขอเรียนเชิญนะคุณวิชัยกุลธวัชชัยครับผมผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชนขึ้นถ่ายภาพครับ
ขอกราบเรียนเชิญครับ